วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงานทัศนศิลป์นะครับ มีอยู่ด้วยกันมากมายหลายชนิดด้วยกัน ในงานทัศนศิลป์แต่ละแขนงนั้นวัสดุอุปกรณ์ ที่ใช้ก็ย่อมจะแตกต่างกันออกไป งานจิตรกรรม งานประติมากรรม งานสถาปัตยกรรม และงานภาพพิมพ์ แต่ในชั่วโมงนี้นะครับ ในระดับประถมนี้เราจะ มาเจาะจงเรียนโดยเฉพาะเรื่องงานจิตรกรรมกันก่อน เรียนจิตรกรรมกันอย่างเดียวก่อนเลยนะครับ ในงานจิตรกรรมนั้นก็จะมี พวกการวาดภาพวาดเขียน การลงสีชนิดต่างๆ วัสดุอุปกรณ์ โดยทั่วไปก็จะประกอบไปด้วยดินสอ ปากกาชนิดต่างๆ เกรยองเป็นต้น สีก็จะมีพวกสีไม้ หรือเรียกอย่างว่าสีดินสอนะครับ สีเทียน สีน้ำ สีโปสเตอร์ หรือสีน้ำมัน สีฝุ่น ส่วนวิธีการใช้ เดี๋ยวเราจะได้ ลงไปในรายละเอียดอีกต่อไปนะครับ พู่กันก็มีอยู่ด้วยกันหลายชนิดด้วยกันครับ มีทั้งพู่กันกลม พู่กันแบน พู่กันจีน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีตั้งแต่พู่กันที่ทำด้วยขนสัตว์ และก็ใยสังเคราะห์ วิธีการใช้นั่นก็จะแตกต่างกันออกไปอีกนะครับ เราจะได้เรียนกันต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะมีกระดาษ ผ้าใบที่ใช้สำหรับเขียนภาพ มีกระดานรองเขียน มีจานสี ไขอย่างเขียนรูป และก็อะไรต่างๆอีกมากมายครับ ที่ คิดว่าใช้ได้ในงานจิตรกรรมนะครับ วิธีการสอนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำกันเรื่องวิธีการใช้ วัสดุอุปกรณ์ เทคนิคต่างๆ ของการใช้ พู่กัน การใช้สีอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวที่นักเรียนจะวาดนั้นก็ควรจะเป็นเรื่องที่นักเรียนคิดขึ้นเอง หรือเรื่องที่นักเรียนชอบ หรือประทับใจ อันนี้เราไม่ว่ากัน เราจะมาเริ่มต้นกัน ที่ การใช้ดินสอก่อนเลยนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องการวาดรูปก่อนนะครับ ดินสอที่ใช้นี่ก็จะเป็นดินสอ 2B นะครับ ธรรมดาที่นักเรียนหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็จะร่างรูปก่อน วันนี้เราจะสาธิตเรื่องการเขียน ภาพหน้าคนนะครับ นักเรียนก็ลองหัดร่างรูปดูนะครับ ขึ้นโครง ร่างเบาๆก่อนครับ ร่างรูป ให้ได้สัดส่วน ควรจะมีแบบด้วยนะครับ ถ้ายังร่างไม่ชำนาญแนะนำให้ใช้วิธีการตีสเกลนะครับ เราจะร่างภาพบางๆให้เบาๆก่อนนะครับ ให้รู้ตำแหน่งของ ตา ปากจมูกอะไรพวกนี้ก่อนครับ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดเอานะครับ หลังจากที่เราร่างภาพคร่าวๆแล้วนะครับ เราก็เริ่มเก็บรายละเอียดนะครับ ถ้ามีแบบนี้ก็พยายามศึกษาจากแบบนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ค่อยเก็บไปทีละนิด การลงน้ำหนักก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะแสดงการลงน้ำหนักให้ดู อย่าเพิ่งใจร้อนครับ การเพิ่มน้ำหนักนั้นค่อยๆเพิ่มไปทีละนิด ใช้น้ำหนักเบาๆก่อนนะครับ หลังจากที่เราร่างภาพ ได้รูปร่างที่แน่นอนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ลองมาลง น้ำหนักแสงเงาดูนะครับ ให้ลงเรียบๆไปก่อนครับ ในตัวอย่างนี้อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับ ค่อยๆ ถ้านักเรียนยังไม่ชำนาญนี่นะครับ แนะนำอยากจะให้เขียนไปทีละอย่างก่อน เช่น เขียนลูก ดวงตาก่อน เขียนจมูก หัดเขียนปากนะครับ แล้วเมื่อ เรามาเขียนรูปที่เป็นรูปหน้าคนอย่างนี้นะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ค่อยๆเพิ่มทีละนิดครับ อย่าใจร้อน พยายามหาแบบดูนะครับ นักเรียนต้องหาแบบที่ชัดๆหน่อย แล้วก็ค่อยลงไป ลงน้ำหนักเบาๆก่อนนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มที่หลัง สังเกตให้ดูครับ ให้ดีนะครับ ว่าในดวงตานั้นมันจะมี แสงเงาอยู่ด้วยนะครับ ใต้เปลือกตานั้นจะมีแสงเงาเข้าไปเกี่ยวข้อง จะดูน้ำหนักเข้มขึ้น ในดวงตานั้นไม่จำเป็นจะต้องไปลงสีดำเข้มตลอดนะครับ เพราะดวงตานั้นจะเป็นลักษณะของ ความใสอะไรนี้นะครับก็ ให้ลงน้ำหนัก กลางๆแล้วค่อยไปเน้น สีเข้มเป็นบางจุดนะครับ ให้สังเกตจากของจริงให้มากที่สุดนะครับแล้วจะทำได้ จากนั้นเราก็ลงมาเก็บผม ลงเป็นแปลนอันนี้ใคร ไม่จำเป็นจะต้องทำตามนะครับแต่ลงให้ดูว่า เราลงเป็นแปลนไปก่อน ลงเป็นเส้นให้ได้น้ำหนักไปก่อนจากนั้นมาเก็บรายละเอียดทีหลัง ลงเป็นน้ำหนักคร่าวๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปลงให้ สีผมนั้นดำเข้มไปหมดก็ได้ครับ มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนอาจจะลง ผมเข้มไปเลยก็ได้แล้วก็จะมี ไฮไลท์ผมนิดหน่อย แต่นี้เราเลือกที่จะใช้ ไม่ลงดำทึบไปหมดนะครับ เราก็จะเห็น เก็บเส้นรายละเอียด ผมอีกนิดหน่อย ส่วนงานนี้ก็ดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องเขียนให้เต็มก็ได้ครับ ดูว่า แค่นี้สวยพอแล้วก็หยุดครับ ไม่จำเป็นต้องเก็บให้หมดทั้งตัว ตามแต่ใครชอบสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ แล้วดูอีกทีหนึ่ง ส่วนรูปเขียนผู้หญิงนี่ส่วนใหญ่จะไม่แนะนำให้ลง น้ำหนักแสงเงามากเกินไปนะครับเพราะจะทำให้ ดูแก่นะครับ พยายามลงแสงเงาให้น้อยที่สุด หรือบางหน่อยนะครับ เพราะถ้าเราทำเป็นเส้นมากน้ำหนักมากเนี่ย มันจะดูเป็นริ้วรอยจะดูหน้าแก่เกินไปนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคการใช้ดินสอนะครับการวาดภาพ หน้าคนครับ ส่วน ใครที่ต้องการจะเน้นความเหมือนขนาดไหนก็ ต้องใช้ ความละเอียด เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับอันนี้เรา ลงให้ดูเป็นตัวอย่างว่าการลง น้ำหนักนั้นค่อยๆลงจากบางไปก่อนนะครับแล้วก็ไปเก็บ ก็เป็นอันเสร็จครับ การใช้ดินสอนะครับ ตอนนี้เราลองมาใช้ ที่เขาเรียกกันว่าเกรยองบ้างนะครับ เกรยองนี้จะมีลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับ สีดำมีหลายสีด้วยกันสีดำ สีน้ำตาล สีน้ำเงินก็มีครับ ถ้าเราใช้ด้านสันที่เป็น คมๆนะครับจะได้เส้นเล็กแต่ถ้าเราใช้ด้านแบนเห็นไหมครับ ก็จะได้เส้นใหญ่ ขึ้นมานะครับ การใช้ก็แล้วแต่นะครับถ้าเราใช้ด้านข้าง เราก็จะได้เนื้อที่ ที่เราลงไป หนาขึ้นอีกนะครับ วิธีการใช้ก็จะคล้ายๆกับ สีเทียนนะครับ นะฮะ ลองใช้ด้านข้างปาดดูครับ อันนี้ที่จะทำนี่ก็เป็นลักษณะของ ดอกไม้ง่ายๆก่อนนะครับใช้สันของเกยองปาด แล้วก็ล่างๆขึ้นไปนะครับ คือลักษณะการปาดก็ใช้ ด้านแบนนะครับปาดใช้ด้านข้างปาด ต้องฝึกครับ ลองใช้ดูก็จะ ได้ รูปแบบที่แปลก ตาขึ้นนะครับลองดูนะครับเนี่ย การใช้ข้างๆปาด ต้องฝึกบ่อยๆครับแล้วก็เราจะชินกับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เขียนทีเดียวจะไม่ดีหรอกครับ มันต้องฝึก ลองใช้ด้าน ข้าง บ้าง ใช้ด้านหนาด้าน เหลี่ยมอะไรเนี่ยครับใช้ให้ครบทุกด้านครับมันจะมีลักษณะของ ทีไม่เหมือนกันครับถ้าเราใช้ด้านข้าง มันจะเหมาะสำหรับการลงน้ำหนักเนื้อที่เยอะๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราประหยัดเวลาในการวาดเขียนหรือลงน้ำหนักแสงเงานะครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้แบบคร่าวๆนะครับ นักเรียนลองไปฝึกเอาละครับถ้าใครชอบดินสอก็ใช้ดินสอ ใครชอบเกรยองก็ลอง ทำดูนะครับมันจะได้เทคนิคต่างๆที่แปลกออกไปนะครับ ลองดูอีกสักอย่างครับ เราจะใช้ เกรยองเหมือนดินสอทั่วไปก็ได้ครับใช้ล่างรูป ก็อยู่ที่เราจะวางมือ น้ำหนัก ใช้อย่างไรนะครับ ทำได้หลายอย่างครับลองไปฝึกดูนะครับ แล้วแต่ชอบ